กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาเบิ่งช่องโลกของเผิ่ง มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ซุปมกราคม หัวปี โอ้ย ปิ้งแล้วแหล่เอ็นเอ็นปานหน้าเจ้าของเอาโลด <laughs> มีซุปหัวปี มีบักม่วง กับปลา ปลาปาก ปลาน้ำโขง กินกับซุปหัวปี <laughs> เทื่อแรกเด้นี่ กินซุปหัวปี เผาเอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆ มากินข้าวนำกันครับ โอ้ เกือบมันลืม ลืมบ่ได้เด้ ก่อนสิกินข้าว น้ำผักผลไม้ปั่นรวมกันหลายๆ อย่าง ใส่เบิดซุอย่าง แนวใดเฮากินได้ใส่เข้าไปเลย หน่วยทำความสะอาด <laughs> กินก่อนข้าวพี่น้องลองเบิ่ง แปนจังปางยามมื้อเช้านี่ โอ้ ดีดี ดีคัก ดีคัก <coughs> ตื่นก็บ่ง่วงบ่เหงา กินผักผลไม้ปั่น มันเข้าท่าของพ่อใหญ่เผิ่งเนาะ นี่สิอันนี้ลองเบิ่งกันเนาะ หมากม่วงลองเบิ่งกันนะ ของหวานผู้เฒ่ากับข้าวกันนะ นี่บ่เนาะ เฒ่ามามักของหวาน เพิ่นว่าอาการของคนเฒ่า เฒ่ามาแล้วสิมักเว้าความเก่าความหลัง มักเด็กน้อย <laughs> ลองเบิ่งก่อนนะ ซุปมกรา หัวปีนี่ ใส่งาดำงาขาว ใส่ปลาป่น ปลาปากเนี่ย ปลาน้ำโขง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเลยครับ สั่งทางโลกของเผิ่งนี่แหละ เข้าท่าอยู่ตัวนี้แหม <coughs> หอมงา หัวปีมันเอาหวานๆ ตัวนี้ หัวปี ที่มันหวานบ่ได้มัน อันนี้หมกปลานิลเนี่ย เจ้าเห็นมาขายแล้วซื้อ เจ้านึ่งนั่นน่ะ เจ้าผมเอาไปค้างไฟอีก ให้มันหอมควันไฟ ก้าง ก้างตัวนี้มั้ย เสียบไป <coughs> ปิ้งปลาอีฮือ แซ่บอยู่เด้อ อะไรหัวปี เหงื่อแตกแล้วบ่ <coughs> พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งนะ <coughs> ใส่งาหลายๆ งาดำงาขาวคั่ว หอมสุกห้อยๆ แซ่บอยู่ ได้หมดปีนะ <coughs> เผาปีหนึ่งนะ บ่ได้ผ่า บอกไง บ่ได้ไว้ 6 เดือน ใส่เบิดปีเลย เผาเบิดปี <laughs> แล้วก็ใส่เบิดปี แต่ว่าก็สิกินบ่เบิดปีดอก พอปีอยู่เด้ <clears throat> ปีหนึ่งพอดี เห็นมันห้อยอันต้านอยู่หน้าบ้านเนาะ กล้วยต้นอยู่หน้าบ้าน สุดปีแล้วตัวนี่ซั่นเนาะ โอ้ สุดหวีแล้ว ยังอยู่ปีหนึ่งพอดี ได้ตัดปี <coughs> เผาคราวเดียวก็สุก เพราะว่าวันพฤหัส <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า พ่อใหญ่เผิ่ง คนมักเว้า แซ่บคักปีนี้ ปีนี้แซ่บแซ่บ กินข้าวเด้อ <laughs> ไก่ห้าง ปีเดียวเด้อ 2 ปีสิได้หลายกว่านี้อยู่ ที่แรกว่าสิเอาครึ่งปีนะ โอ้ ย้านบ่อิ่ม ใส่เบิดปีแล้ว